นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้สั่งการให้กรมการแพทย์เร่งจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยของโครงสร้างอาคารสถานพยาบาลของหน่วยงานในสังกัดค่ะซึ่งประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้เกี่ยวกับวิศวกรรมโครงสร้างอาคารเพื่อวางแผนลงพื้นที่ตรวจสอบโครงสร้างอาคารทั้งภาพรวมอาคารและจุดเสี่ยงต่างๆเพื่อความปลอดภัยในการเตรียมเปิดให้บริการผู้ป่วยและให้เป็นไปตามกฎหมายต่างๆโดยเคร่งครัดที่สุดโดยเฉพาะโรงพยาบาลราชวิถีและโรงพยาบาลเลิศศิลป์ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหวโดยได้มีการนำแผนดำเนินการค่ะ แล้วก็แผนธุรกิจอย่างต่อเนื่องสำหรับสถานพยาบาลมาดำเนินการเพื่อให้บริการผู้ป่วยในสถานพยาบาลกลับมาใช้บริการได้โดยปกติโดยเร็วค่ะ
สำหรับการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุพื้นที่ตึกถล่มบริเวณบางซื่อเขตจตุจักรนะคะกรมการแพทย์และก็หน่วยงานในเครือข่ายได้ลงพื้นที่ทันทีหลังจากเกิดเหตุพร้อมกับมีการตั้งหน่วยแพทย์สนามเพื่อให้การกู้ชีพและก็กู้ภัยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพตามหลักสากลโดยมีการทำงานตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อเร่งดำเนินการช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุให้เร็วที่สุดค่ะ